สวัสดีครับ วันนี้ชวนมาทำ ควันในรูปการ์ตูนแอนิเมชันเป็นแฟลช ก็ลักษณะก็จะเป็นควันแบบนี้ครับ แล้วก็ลอยจากปล่องควันขึ้นไปข้างบน สิ่งที่จะต้องเตรียมก็คือ คือรูปบ้านที่มีปล่องควัน อันนี้ผมใช้ Illustrator เขียนเอา ซึ่งมันก็ไม่ได้ยากอะไร หรือถ้า ถ้าไม่งั้นก็ไปโหลดเอาที่ freepik ดอท คอม หรือ Pixabay หรือไป search ใน Google เลยก็ได้ครับ ไม่ว่าจะเป็น JPEG หรือ พี เอ็น จี ถ้าเป็น พี เอ็น จี มีแต่รูปบ้านเราก็มาค่อยมาใส่ Solid Layer เป็น Background สองแผ่น ก็ได้ นะครับ โอเคเรามาเริ่มกันเลยครับ ก่อนอื่นก็ไปสร้าง New Composition Full เอช ดี ที วี หนึ่งเก้าสองศูนย์ หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ ยี่สิบเก้าจุดเก้าเจ็ด เฟรม per sec ให้เหมาะกับมือถือแล้วก็เซตไว้ หก วินาที จากนั้นก็ไปดับเบิลคลิกที่ Rectangle Tool เพื่อเปิด Shape Layer ขึ้นมา คลิกไปที่ Rectangle Rectangle Path ไปเซตขนาดของมันปลดโซ่ออก เซตไว้สัก สี่สิบ คูณ สี่สิบ เพื่อทำควันก้อนแรก แล้วเราก็ ไปที่ Position คลิกที่ Layer ไปตั้งข้างนอกดีกว่า กด P ดึงมันลงมา สักแถวแถว เอาค่าเริ่มต้นที่ แปดร้อย แล้วกัน แกน Y ประมาณนี้ จากนั้นก็กด Home เพื่อเซตตำแหน่ง แรกของมัน คลิก Stopwatch ที่ Position กด N ไปที่เฟรมสุดท้าย ดึงมันขึ้นไปข้างบน ให้ควันมันลอยขึ้นไปข้างบน สักตัวเลขถ้วนๆที่ สองร้อย ประมาณนี้ กลับมาที่ Home จากนั้นก็ไป คอนเซปต์แล้วก็คือให้มัน ให้มันลอยลอยซ้ายลอยขวาแล้วก็ขึ้นไปข้างบน ดังนั้นเราต้องไปกำหนด expression ให้มัน กด alternate ก่อนจะไปใส่ expression ต้องไป ใส่ Effect Controller สักหนึ่งตัวก็คือ Slider ครับ เลือก Slider ได้แล้วก็คลิกที่ Layer Double click ได้ Slider แล้วกด Alternate แล้วมาคลิก Stopwatch ตรง Position โอเค ไอการที่จะให้มันลอยแบบสุ่ม คือลอยแบบธรรมชาติเนี่ย ปกติเราจะใช้ Wiggle ก็คือตัวนี้ Wiggle Expression Wiggle วงเล็บเปิดปิดแล้วแทรกเข้าไปใส่ค่ามัน ก็จะเป็นค่า สอง ค่า ค่าแรกก็จะเป็นความถี่กี่ครั้งต่อวินาทีกับขนาดของมันที่จะให้สุ่มเคลื่อนที่ไปบนล่างซ้ายขวา แต่ทีนี้ของเราเราจะกำหนดให้เคลื่อนที่อิสระเฉพาะในแนวแกน x ส่วนแกน y เนี่ยตามที่เรากำหนดไว้ใน keyframe position ดังนั้นก็ต้องมากำหนดค่ามันพิเศษ โดยที่กำหนด x เท่ากับ เท่ากับค่า x นี้ กด semicolon แล้วก็ semicolon แล้ว enter เดี๋ยวเปิดให้มันกว้างเห็นจัดๆนะครับ แล้วก็ค่า y เท่ากับ เท่ากับค่า y semicolon enter ค่า w เท่ากับ wiggle w เท่ากับ wiggle ศูนย์จุดห้า ครั้ง ต่อวินาทีก็เท่ากับว่า สอง วินาที หนึ่ง ครั้ง โดยใช้ โดยใช้ค่าจาก slider โอเค แล้วใช้ลูกศรเลื่อนออกมาข้างนอก กด semicolon แล้วก็ enter ลงมา ทีนี้ ทีนี้ก็มาเซตค่าแล้ว วงเล็บเหลี่ยม W ก็คือ wiggle แล้ววงเล็บเหลี่ยมค่าศูนย์วงเล็บเหลี่ยมปิดคอมมาค่า y แล้ววงเล็บเหลี่ยม ก็คือ อพอเรากำหนด x y w wiggle ขนาดเท่านี้แล้วก็คือมากำหนดค่าใส่แล้ว ว่าคุณต้องมาอยู่ที่ตำแหน่ง x wiggle นะ ส่วน y เนี่ยตามที่ค่า y เรากำหนด ครับ ผลมันก็ จะยังไม่เกิดอะไรขึ้น ยังขึ้นลอยไปข้างบนเพราะเรายังไม่ได้กำหนด slider พอเรายังเรากำหนด slider สักร้อยหนึ่ง แล้วปล่อยให้มันเลื่อนเองดูเนี่ยครับพอเรากำหนด expression ให้มันแล้ว มันก็จะลอยขึ้นเป็นธรรมชาติแบบนี้เลย ซึ่ง ค่า expression นี้ก็ เอาไปใช้กับลูกโป่งลูกโป่งอะไรก็ได้ จากนั้นจากนั้น เราก็ เราก็ไป นอกจากจะให้มันลอยแบบ ธรรมชาติแล้ว เราต้องไปกำหนดสเกลมันด้วย กด S มาที่ keyframe แรก ปลดโซ่ออก สเกลเริ่มจาก ตัวเล็กก่อน เจ็ดสิบห้า คูณ ศูนย์ คลิก คูณ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ใช่คูณ ศูนย์ คลิก stopwatch กด N ขยายไปเป็น สองร้อย มันก็จะเลื่อนขึ้นไปด้วย แล้วก็ขยายไปด้วย แต่ก็แต่การขยายไม่เป็นธรรมชาติ ก็ต้อง ใส่ expression เดิมให้มันแหละ ก็ กด U ไป copy expression มา Control C กด alternate คลิก stopwatch ของ scale แล้วก็กด Control V ปุ๊บ เข้าไป เปลี่ยน ค่า จากค่า x เท่ากับการ transform position เนี่ย ก็ให้เป็น transform scale พิมพ์เข้าไป scale y ก็เช่นกัน scale นะครับ ลองดูมันจะธรรมชาติขึ้น แค่ไหน นะ ประมาณนี้ ก็ก็ยังไม่ธรรมชาติที่สุด เราต้องไปกำหนด slider ให้มันด้วย ไปที่ Home กด Stop Watch ค่าเริ่มต้นให้เริ่มจาก ศูนย์ แล้วกด U เพื่อดู Keyframe กด N เป็นสัก สองร้อย ลองดู จะยิ่งธรรมชาติยิ่งขึ้น หดบ้างขยายบ้าง หดบ้างขยายบ้าง โอเค ที่เหลือทีนี้ก็ Copy อย่างเดียวละ คลิกไปที่ Layer Copy ด้วยการกด Ctrl D แต่อย่าให้มันเท่ากันเกินไป ก็ไปตั้งค่าสเกลมันใหม่ เริ่มจาก เริ่มจาก หนึ่งร้อยยี่สิบ แล้วก็ N ที่ keyframe สุดท้ายเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ เป็น แปดร้อย เพราะยิ่งลอยไกล ยิ่งลอยสูงมันยิ่งโดนลมพัดกระจายออกเยอะ ลองดู หดบ้างขยายบ้าง หดบ้างขยายบ้าง หลังจากนั้น ก็สไลด์ offset มันออกมาเพื่อให้มันซ้อนกัน ก้อนแรกกับก้อนที่สอง ซ้อนกันพอดี น่าจะประมาณ น่าจะประมาณเฟรมที่ สิบสอง จำไว้ด้วย เฟรมที่ สิบสอง จากนั้นก็เลือกสอง layer กด Ctrl D เลื่อน keyframe โดยกด Shift Page Down มา สิบสอง ครั้งนี้ก็ต้องเป็น ยี่สิบสี่ Shift Page Down สอง ที Page Down สี่ ที Offset ออกมาปุ๊บมันก็จะซ้อนกันเป็น สี่ ชั้น เลือกทั้งหมด Ctrl D สิบสอง ยี่สิบสี่ ก็ต้องเป็น สี่สิบแปด กด Shift Page Down ห้า ที กด Page Up ถอยมา สอง ที สไลด์ Offset ออกไปปุ๊บ กด Ctrl A เลือกทุก layer กด Ctrl D ก็ต้อง เก้าสิบหก Shift Page Down สิบ ที หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แปด เก้า สิบ กด Page Up สี่ ที โอเค สไลด์มันไป ตึ๊บ เรียบร้อย จากนั้นเราก็กด Ctrl A เลือกทุก layer เลื่อนมันมาทั้งหมด เลื่อนมา เอาให้เซอร์ไปที่ศูนย์เพื่อมาดูว่าตัวแรกมันไปชนเพดานที่ตรงไหนแล้วก็หยุดที่ตรงนั้น ประมาณนี้ จากนั้นก็ Ctrl D อีก ทีนี้ชุดใหม่ที่เพิ่งคอนเพิ่ง Copy มันมาเนี่ย ถอยหลังลงมาให้ตัวแรกมันมาซ้อนกับตัวแรกของชุดแรก ประมาณนี้ ก็เรียบร้อย ลองดู นี่ ควันหมุนวนสวยงาม ทีนี้ ทีนี้ ทีนี้ไปที่ Control Panel Project Panel ดึงรูปบ้านมาเปิด Composition ใหม่ ปั๊บ แล้วดึงคอมหนึ่งที่เราทำสร้างควันกันมาตะกี้ มาซ้อนไว้ข้างบน นี่ควัน ก็จะเป็นแบบนี้ ทีนี้ถ้าเราจะเลื่อนให้มันไปอยู่ที่ปล่องเนี่ย เราขอ mark มันหน่อยดีกว่า mark โดยที่คลิกที่ layer comp ควันเนี่ย แล้วก็กด Rectangle Tool แล้วมาทำการ mark โดย mark ขาด ขาดไปสักก้อนหนึ่ง เพื่อจะได้โผล่อยู่ในปล่องควันจากนั้นเราก็ดึงมันไปที่ปล่องควัน ไม่ต้องถึงกับชิดดี แต่ให้ได้แกนกลางประมาณนี้ อืม ก็ได้แล้วควัน ทีนี้ถ้าจะให้สวยงามก็ต้องใส่เอฟเฟกต์อีกสองตัว เอฟเฟกต์แรกจะเป็น Fast Blur Fast Blur คลิก Layer แล้ว Double คลิก Fast Blur อีกตัวหนึ่งก็เป็น Curve C U R Double คลิกเข้าไป ไปเซตค่า Fast Blur ไว้สักคร่าวๆก่อนแล้วค่อยมาดู มาปรับ Curve ไปที่ Alpha แล้วก็ปรับให้มันอยู่แกนกลาง เอาค่ากลางอย่างเดียว พยายามให้เซตให้ให้ได้ค่ากลางมากที่สุดเท่าที่จะ มากได้ มันอาจจะเด้ง ประมาณนี้ นี่ได้แล้วควัน ลดเบลอลงหน่อย สักสามสิบห้า สามสิบ สามห้า แล้วแต่ชอบ ได้แล้วควัน Flat Animation การ์ตูน ทีนี้ถ้าจะให้สมจริงกว่านี้ก็กลับไปที่ควันที่เราสร้างเนี่ย แบ่งมันเป็นสักสี่ช่วง เพื่อ เพื่อเพิ่ม ก้อนให้มันอีก คลิก กดชิปเพื่อเลือกอีก เลือก คลิก โดยเฉพาะ ชั้นที่มีควันก้อนเดียว คลิกไปเลย แล้วกด control D เพิ่มไปอีก มาช่วงนี้ทำแบบเดิม คลิก กดชิปคลิกเลือก คลิก ชั้นเดียวๆ ชั้นน้อยๆ เพิ่ม คลิก แล้วก็เลื่อนมาอีก เลือก ชิป เลือก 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 กด control D มาอีกช่วงสุดท้าย เลือก คลิก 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 กด control D อ่ะ กลับไปดูที่ Home นี่ มันจะได้มีควันหนา สวยงาม สวยงามมาก เอาไปใช้ต่อได้อีก ทีนี้มันควันมันก็จะหนาเกินไป ไม่รู้ไปทำอะไรกันอยู่ในบ้าน กด T เพื่อตั้ง opacity ให้มันลดลงมันสักหน่อย สัก แปดสิบ แปดสิบห้า บางๆ เออ ประมาณนี้ นี่ เรียบร้อย ควันแอนิเมชันลอยม้วน หมุน เป็นธรรมชาติ สวยงามดีครับ โอเคก็จบแต่เพียงเท่านี้สำหรับ ทู ดี Flash Animation ของควันในรูปแบบการ์ตูน แล้วไว้พบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณและสวัสดีครับ